สวัสดีค่ะ พี่มิ้นท์วัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าเราก็ยังสวดมนต์ไหว้พระยังปฏิบัติตามปกติ แต่มีความรู้สึกว่าจิตใจทื่อๆ หม่นหมอง เศร้าสร้อย เศร้าซึม เป็นเพราะอะไร และเราควรที่จะทำอย่างไรดีให้จิตมากระปี้กระเป๋า จริงๆ ความซึมเศร้านี้ก็เป็นถีนมิทะ ความเบื่อ ความเหงา ความท้อแท้อะไรต่างๆ มันเป็นอารมณ์กิเลส ที่ละเอียด เราถ้าเกิดสติปัญญาของเรายังไม่แก่กล้า เราก็จะไม่เท่าทัน ไม่เห็นสภาพที่แท้จริงของมัน เราก็จะเหมือนอยู่กับมัน และเป็นหนึ่งเดียวกันกับมัน จึงทำให้เรารู้สึกว่าเราตั้งสติเท่าไหร่ มันก็ยังเอื่อย ยังเฉื่อย ยังซึมอยู่ และบางคนก็เป็นวันๆ บางคนเป็นอาทิตย์ บางคนเป็นเดือนก็มี วิธีที่จะทำให้ดีขึ้นก็คือพยายามหาอะไรทำให้ตนเองนั้น กระฉับกระเฉงมากขึ้น เช่นการออกกำลังกาย และพยายามใส่สติเข้าไป พยายามใส่ใจอิริยาบถย่อยมากขึ้น พยายามรู้สึกกายรู้สึกตัวบ่อยๆ ทำอะไรทางโลกโลกบ้างก็ได้ เช่นการหัวเราะ การพูดคุยกับคนอื่น ให้มีสีสัน หรือว่าการดูหนังฟังเพลง ใช้สิ่งเหล่านี้กระตุ้นให้จิตกระชุ่มกระชวยขึ้นมาได้ ได้ไม่เป็นไร เพราะเรายังเป็นฆราวาสอยู่ หรือไม่ก็ค่อยเข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพื่อ ให้ท่านให้กำลังใจให้ แบบนี้ก็ได้ เราไม่ได้ใช้วิธีต่างๆเหล่านี้ตลอดไป เราเพียงแต่ใช้ <coughs> เพียงแต่เป็นบางโอกาสเท่านั้นที่จะทำให้ <coughs> จิตกลับมากระชุ่มกระชวยเหมือนเดิม เราก็คอยดูเฝ้าเห็นความเปลี่ยนแปลงเอาก็แล้วกัน ไม่ได้เป็นอะไรดีกว่าเราจมอยู่แบบนั้น ดังนั้นให้เราพยายามปรับเปลี่ยนตัวเอง หรือพยายามปรับเปลี่ยนอารมณ์บ้างได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ได้เผชิญหน้า เพราะศักยภาพของตัวรู้ที่จะใช้เผชิญหน้าของเรานั้น อ่อนกำลังลงไปทุกที ดีกว่าเราถดถอยหมดแรงจนไม่อยากจะทำ ไม่อยากจะปฏิบัติอีกต่อไป จึงขอฝากคำแนะนำคำสอนดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ในการวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับอารมณ์เหล่านี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ